สวัสดีครับก้าวหน้าครับผม
สวัสดีครับเทอร์โบครับ
ค่ะสำหรับนิติแมนแฟนวิศวะเนาะ
สนุกมาก <laughs> จริงๆอ่ะต้องขอขอบคุณ <laughs> เออต้องขอขอขอบคุณพี่เจนเลย
อืมใช่พี่เจนร่วมกับ
เนาะพี่เจนร่วมกับ ใช่ที่ สรรสร้าง character
แล้วก็ create ให้มันมี
create
มุมมองที่แตกต่างออกไปหลายๆมุมด้วย
ใช่ ฮะจะต้องขอบคุณทางทีมงานพี่เจนขอบคุณ
ทีม production คือพี่ทุกคนเต็มที่มาก
ทีม production ใช่ครับ
ทำงาน เขาเรียกว่า
สนุกมาก
โอ้พี่พี่ทำงาน แบบเต็มที่มากอ่ะ
อืม
เปลี่ยนเซตคือแบบปึ๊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 บ
ชึบชับชึบชับ
ที่บอกว่าแตกต่างนี่มันแตกต่างอะไรยังไงกัน
อะไรนะฮะ
ที่บอกว่ามัน create แตกต่างออกไปยังไง
อ๋อแตกต่างหมายถึงว่า
หมายถึงแตกต่างจากเนื้อเรื่องหลัก
จาก เนื้อใช่คือ
ฮะให้มันมี
มีมิติ
มิติ ของตัวละครแต่ละตัวละครลงรายละเอียด
ใช่ครับเพราะอย่าง
อ่า
character ของซองกับเจอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เห็นในนิยายมากเท่าไหร่เอ่อพี่เจนก็เลยให้เรา create create background ตัวละครตั้งแต่เกิดเลย ใช่คือเราก็ทำ
อืม
character study ตั้งแต่เกิดเลยว่าเจเกิดมายังไงเป็นยังไงบ้างครอบครัวเป็นยังไงซองเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับแล้วก็จะมี ของฝั่งพวกเราก็จะเน้นไปเรื่องของทางดนตรี
ใช่
เราก็จะ เน้นไปในมุมมองของดนตรีการมีแต่งเพลงนิดๆอ่าเรายังยังไม่อยาก
อืม
spoil ก็ต้องรอติดตาม
เออ
อ่า
อ่าแสดงว่าในเรื่องเอ่อเพลงประกอบซีรีส์ซีรีส์ก็เป็นเราหมดเลย
มีมีบ้างครับมีบ้างแต่จะไม่ได้ทั้งหมดเนาะ
อ่า ไว้รอฟังดีกว่ายังพูดไม่ได้เออ
ใช่ครับใช่ ไม่ จริงๆก็มีหลายหลายคนหลายคนที่ เกี่ยวข้องกับเพลงอ่ะเนาะก็ น่าน่าจะได้ฟังได้ได้เห็นกันอ่ะ
อ่ะถ้าไม่งั้นถามที่ตอบได้ดีกว่าถ้าสมมติว่าสามารถมีเพลงของตัวเองได้อย่างเงี้ยจะเป็นแบบไหนแนวไหน
ก็ เท่าเท่าที่เท่าที่ได้คุยกันนะฮะก็มีหลายแนวเลยที่เราอยากทำ
อืม
ก็จะมีทั้งสนุกมีเต้นมี
มีป๊อป
อืมมีป๊อป
อาร์ แอนด์ บี
อ่า
เป็น mood mood อะไรอย่างงี้
แต่ว่าที่ที่ก้าวอยากทำมากที่สุดคืออยากทำเพลงเศร้าทำเพลงอกหักอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าเป็นเศร้า เศร้า
แบบปลอบใจคนอกหักอะไรเงี้ย
เศร้าอาร์ แอนด์ บี นะอ่าเราจะได้
เออ เพราะว่าเรามันสายร้องอยู่แล้ว
เออ จะได้โชว์พลังเสียงเอ้ย
เอออารมณ์ดีว่าสวัสดีว่า
เออ โอ้ยไม่ขนาดนั้น
เอาไหมนะ
เพลงที่เราติดหู
อืม
เอ่อติดหูเหรอครับ Sanctuary ฮะของโจจิ ติดหูมาก ฟังทุกฟังทุกอาทิตย์อะต้องมีต้องมีของเพลงเนี้ยมา
อืม
ไม่ก็อีกอีกคนหนึ่งคือเคชิฮะเป็นเพลง เอ่อ ที่ติดหูติดหูรังแล้วกันฮะของเคชิติดหูมากสองสองคนนี้ไอดอล
ไอดอล ส่วนของก้าวตอนนี้ เพิ่งเพิ่งฟังเมื่อเช้าแหละเลยติดหูกีดกันครับ
อืม
อืม
อ่ะแล้วถ้าให้เลือกเพลงให้กันและกัน
ครับ เลือกเพลงให้กันและกัน เป็นเพลง
<laughs>
เพลงอะไรอ่ะ
คิดคิดก่อนขอคิดก่อน
อ่าขอ
อ่ะขอคิดก่อนนะฮะ
อ่าได้
เอ่อเลือกให้กันเหรอ โอ้โหยากนะเนี่ยเลือกให้กันเนี่ยอ่าเอาเอาเอาเพลงนี้แล้วกัน
อ่า
บอกเพลงนั้นเป็นการร้องเพลงให้อีกฝ่ายหนึ่งฟัง
อุ้ยร้องเลยร้องเลย
โอ้ย
ตอนไหนที่อยากบอก
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
อ่า เอ้ย
เพี้ยนปะเนี่ย
เอ้ยเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน ต่อ
แค่นี้แหละ
เอาเพี้ยนเนี่ย
ท่อนนี้แหละครับ
อื
อ่า
ม
เราพูดไม่ค่อยเก่ง
เพลง อืม <laughs> เออ โอ้ยเพลงเก่าเลยนะ มันขึ้นว่าไงนะ <laughs> เราและนายขึ้นไงนะ
จากวันนี้
จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จะจำไว้
จดจำไว้
ตลอดไปไม่ทิ้งกัน
ตลอดไป นะ
นะเพลงเก่านะแต่แบบเออมันก็จริงแหละก็ที่เราสองคนก็
ขอขอแบบพิเศษได้ไหม
โอ้โห จากวันนี้
เฮ้ย
จะมีเรา <laughs> นั่นแหละก็เป็นเพลงที่เออก็คือเราก็เดินทางมาด้วยกันแล้วก็ก้าวมาด้วยกันโหสองปีกว่าแล้วเนาะ
ครับ จะสามแล้วขึ้นปีที่สามใช่ปีนี้
แล้วก็ จะสามแล้วใช่แล้วก็ก็เลยว่าปีเนี้ยก็พวกเราจะมีผลงานเยอะมากมีโปรเจกต์ต่างๆมากมายที่ อยากให้ทุกคนได้รอติดตามกันครับก็เลย เออเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ บอกว่าเออเราจะอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วสำหรับตัวเองล่ะพูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหม
คิมิโนโตะ
จริงเราพูดไม่ค่อยเก่งถ้ามันเป็นเรื่องที่มัน จริงจังจริงๆเรื่องที่มัน sensitive อะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยกล้าพูดหรอกฮะเราก็จะ
อืม
จะเก็บเก็บเก็บบ้างส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ว่าเอาเราเราเป็นคนเก็บ
อืม
เก็บเยอะฮะไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะลืมด้วยเราก็ พูดไม่ค่อยเก่งอะฮะแต่แต่เอาจริงๆเราก็มีความรักความเป็นห่วง จากใจจริงๆฮะ
ถ้าพี่ก้าวไม่อยู่ตรงนี้อยากบอกอะไรพี่ก้าว
โอ้โห
โอ้โห
ก็ ก็ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดสองสองสามปีฮะแล้วก็คอยเป็นกำลังใจคอยรักคอยห่วงใยให้เสมอก็ รักเหมือนกันครับผม
เอาอันนี้เอาเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหม
อ๋อไม่ได้อยู่ด้วย
ก็เอ่อโบเป็นเด็กที่ตั้งใจแล้วก็ เอ่อเต็มที่กับทุกๆอย่างปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ ก้าวแล้วก็โบได้ เริ่มทำงานด้วยกันจริงๆเนี่ยเราก็อยากให้สู้ๆแล้วก็เต็มที่ ตั้งใจกับทุกๆผลงานตั้งใจกับทุกๆโปรเจกต์เหมือนเดิมแล้วก็ หวังว่าทุกๆคนคงจะรักโบเหมือนที่ก้าวรักนะครับ เคย
มีมีบ้างฮะ
ก็มี เรื่องเรื่องเรื่องนั้นก็ได้เรื่องที่จะ <laughs> อะไรเงี้ย
โอ้โอ้โหมันก็อ่าพี่ก้าว โบโบเคยงอนพี่ก้าวอ่าอย่างอย่างตอนนั้นไปไปเล่นกันไปเที่ยวกันสักอย่างนั่นแหละแล้วก็
เออ ไปเที่ยวกัน เป็นเรื่องเล็กๆแหละ
เราเข้าห้องน้ำ
เออเข้าห้องน้ำด้วยกัน
เราก็ส่องกระจกอยู่อ่ะเราเราชอบส่องกระจกกระจกมันพับลงแค่พี่ก็พี่ก็แบบเห็นแล้วอ่าเราสนิทได้แหละแล้วก็เดินมาพับขึ้นส่องตัวเองเราแบบ
เออ
เอาที่เราส่องอยู่อ่ะพอพับขึ้นเราก็ส่องไม่ได้อ่ะเพราะเราเอาเราตัวเล็กอ่ะ
เออ เอาเราลืมไปไงว่าเรา
เอาเราตัวเล็กอ่ะตรงๆอ่ะ
เออเราลืมไปว่าน้องตัวเล็กไง
ก็แบบพี่ พี่ก้าวก็ลืมนึกถึงเราไงเราก็แบบ
เออ
อืมก็งอนบ้างนิดนึงนิดหน่อย
เราก็งอนน้องงอน เรื่องเล็กๆอะไรมีอะไรแบบจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ยแหละครับที่เราแบบ
เรื่องเรื่องเล็กๆน้อย
อ่าแล้วแล้ว
อ่า ก็เคยแบบบางทีแบบที่แบบ โบ แบบเวียงเวียงใส่นู่นนี่นั่นนิดหน่อยที่แบบ อาจเจออาจจะเจอบางอย่างที่ไม่ค่อยถูกใจอะไรเงี้ยครับเราก็แบบเออ ก็อาจจะงอนงอนนิดหน่อยว่าเออเป็นอะไรอะไรเงี้ยใช่แต่สุดท้ายพอเราก็กลับมาคุยกันว่าเออเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเนี่ยเราก็คุยกันครับผม
แล้วใครง้อใครก่อน
อืมจริงๆก็คุยกันแหละ
ๆก็คุยกันพร้อมกันนะฮะ
คุยกันอืม
ก็คือรู้ว่าแหละว่าอีกฝ่ายงอน
อ่าใช่
ใช่ฮะ
งอนบ่อยไหมคะ
เพราะ
ไม่บ่อยนะฮะ
ไม่ แต่นี้ส่วนใหญ่
แต่จะเป็นนานๆทีแต่
อืมแล้วก็แล้วก็เป็นเรื่องงานบ้างอะไรเงี้ย
อ่าเป็นเรื่องงานบ้างเป็นเรื่อง
ใช่
เรื่องเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆแต่ สุดท้ายเราก็ต้องคุยกัน
อืม เหมือนแบบ ชีวิตคู่ <laughs> เนี่ยเหมือนเราเหมือนแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่า อะไรนะเป็นแบบ
มันแบบ
ที่มันแบบว่าเออชีวิตคู่ของคนเราเนี่ยนะมันต้องแบบปรับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs>
อ่าอ่างั้นชีวิตคู่ของเราสองคนยังไง
อ่าอันนี้เรา คือเราก็ต้อง
เป็นเพื่อนไง
ต้องทำงานร่วมกันต้องอยู่ด้วยกันไปฮะเราก็ต้องต้องมีความใส่ใจกัน
ใช่ อืมอืม
แล้วอย่างนี้มองชีวิตคู่ของเราในอนาคตยังไงบ้าง
โอ้โห
<laughs>
เอา เราก็อาจจะมองกันถึงแค่ปีนี้ก่อนใช่เพราะปีเนี้ย
อ่า
เราจะมีโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันเยอะมากๆ
เยอะมากแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่
อืม
อ่าในที่สุดแฟนๆก็ รอแบบ สิ้นสุดสักที
ซีรีส์
มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับแฟน
ใช่ครับ อืมเพราะฉะนั้นเราก็เลยเหมือนอย่าง
ๆก็จะโฟกัสเรื่องงาน
ตั้งใจใช่ครับตั้งใจว่าปีเนี้ยเราคงจะได้ทำงานร่วมกันเยอะมากๆแล้วก็ได้มีผลงานให้ทุกคนได้ดูเยอะมากๆเพราะฉะนั้น ก็เลยอยากนี่แหละ พยายามแบบ คุยกันเยอะๆเหมือน
เอ่อปรับความเข้าใจใส่ใจกันให้มากขึ้นเพื่อที่จะทำงานร่วมกันต่อไปให้มันออกมาได้
ใช่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ได้ดีที่สุดด้วย
ที่สุด ใช่ครับ
เพื่อแฟนๆแล้วก็เพื่อเราสองคนด้วย
โปรเจกต์ที่ว่าที่บอกว่ามีหลายโปรเจกต์เลยขอหน่อยค่ะมีอะไรบ้างเล่ามาเลย
โอ้โห
โอ้เอามีทั้งซีรีส์
<laughs> ซีรีส์
เพลง
เพลง
พรีเซนเตอร์
เอ้ย
เออ fan meet
แน่
มีใช่ไหม
อืม
และอาจจะมี ที วี ซี ด้วย อ๋อ กลางปีกลางปีโอ้กลางปีกลางปี
เอ้ย
กลางปีนี้ก็น่าจะได้เห็นเอ่อผลงานอะไรต่างๆ
ครับ
เพราะว่าหลังจากที่ปิดโควิดด้วยแหละทำให้โปรเจกต์ต่างๆ ก็ต้อง freeze ไว้ก่อนเลื่อนๆกันมา
ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมา
แล้วมาซ้อนๆกันตอนนี้
ตอนนี้ก็คือเออก็เยอะนะ
คืออ่าถ้าอย่างแบบแน่นๆจริงๆมีเมษาพฤษภาเนี่ยโอ้โห หลายๆโปรเจกต์ที่แบบซ้อนกันเลยครับ
ซีรีส์นอกจาก
ใช่
นิติแมนเป็นวิศวะแล้วเรื่องอะไรอีก
ก็จะมีอีกซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เปิดตัว
เปิดตัว
ไปแล้ว
ไปแล้วยังไม่เป็นทางการ
เล็กๆเปิดตัวเล็กๆอ่า
ก็คือซีรีส์เรื่อง Love State ครับผม
ใช่ครับ
Love State สองศูนย์สองหนึ่ง ก็เราจะเล่นคู่กัน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเล่นคู่กันเรื่องแรกจริงๆเพราะนิติแมนแฟนวิศวะเล่นเป็นเพื่อนกันกัน
ใช่ เป็นเพื่อนซีรีส์เรื่อง Niti Man คือซีรีส์ที่เราเล่นด้วยกันเรื่องแรก ส่วน Love Stage ก็น่าจะเป็นซีรีส์ที่เราเล่นคู่กันเป็นคู่หลักอ่าเรื่องแรกของเราสองคน เรื่องเพลงใช่ไหมครับ
เพลงก็มีการไปเรียนฮะเรียนกับ
เล่นกับพี่กบ
พี่กบ
พี่กบ The Voice
อืม
ฮะ ก็ส่วนสำหรับเรื่องเพลงเนี่ย ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วง process ของการเขียนเพลง อยู่ในช่วงของผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่ฮะ ก็เลยอาจจะยังแบบ อาจจะยังไม่ไม่
ยังยังไม่ได้ไปถึงไหนแต่ก็
ใช่
ไว้ถ้ามันคืบหน้าแล้วเราก็จะมาอัปเดตให้ให้ฟังกันเรื่อยๆ
ใช่ มาอัปเดตกับพี่ๆ StarUpdate แหละ
อ่า
นะ ทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับ ว่าพวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ของ
เป็นพรีเซนเตอร์ของคอลลาเจนฮะเชอริช
ใช่ครับ
ครับผม
ก็จะมีหน้าเราติดอยู่บนกล่อง
ก็ ก็เปิดตัวไปแล้วนะครับวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภา
อืม ใช่ เรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราเลยที่ได้ทำงานฮะ แล้วก็พี่พี่แอม พี่เจมส์ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ก็น่ารักใจดีกับเรามาก
อ่า ทุกคนเต็มที่
ใช่ ใจดีกับ
ทุกคนอยากให้มันออกมาดี
เอ็นดูเอ็นดูกับเรามากๆเลยนะฮะ
ใช่ เอ็นดูเราด้วยแล้วเราเราก็แบบพยายามให้มันออกมาดีสุดนะคือ
ใช่
ไม่อยาก spoil แต่มันดีมาก
<laughs> ใช่ดีมาก
อ่ะเล่าบรรยากาศการถ่ายทำหน่อยถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราเลย
อ่า
ใช่ครับ
เล่าหน่อยครับ
อือหือ
โอ้ หนักอยู่นะ
หนักหนักอยู่
หนักอยู่
เราถ่าย
มีทั้งหมด ถ่ายสองวันอ่ะ
สองวัน
อืม
ถ่ายทั้งหมดคือถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายแบบ
ถ่ายแบบอย่างเดียวเลยเพื่อที่จะเอาไปรูปไปใช้
ใช่ฮะ
ฮะ
โอ้ มีทั้งหมด สี่ลุค ใช่ไหม
สี่ลุค
สี่ สี่ลุค
สี่ลุคแล้วก็รูปรูป
นี่ไง มีสามลุค
ลุค
มี มีลุค
อ่าใช่ใช่
ใช่ แล้วก็สามลุคนี่ ซึ่งโห รูปสวยมาก
อ่ารูปสวยมาก
รูปสวยมาก แต่อันนี้คือไม่รูปเนี่ย สามลุคที่ ที่ นอก นอกจากลุคที่แปะอยู่ที่หน้ากล่องที่ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ก็จะมีอีกสามลุคที่เป็น Exclusive ลุคที่ คนที่จะซื้อคอลลาเจนเท่านั้นที่จะได้เห็นนะฮะ เป็นคอลลาเจนที่เกี่ยวบำรุงเรื่องของความแบบ fresh ของเราความสดชื่น แล้วก็มีส่วนช่วยทำให้ผิวใสอะไรเงี้ยครับ
ปกติแล้วเรามีวิธีดูแลผิวเราอะไรยังไงบ้าง
อืม
ปกติ โบก็ไม่ค่อยได้ทานอะไรพวกนี้ฮะแต่แต่พอมาลองทานคอลลาเจนตัวเนี้ยคือมัน
อืม
ทานง่ายเป็นกลิ่นพลีเป็นกลิ่นพีช
กินพีช ใช่อร่อยมาก
ปกติแล้วโบจะอ่าถ้าแรกเริ่มเลยโบจะเป็นคนที่ไม่ทาอะไรเลยแต่ช่วงเนี้ยมันทำงานออกกองหนักโบก็ต้องทาครีมก่อนนอน
อืม อืม
แล้วก็ก่อนออกจากบ้านแต่พอแล้วพอมาเขาเรียกว่าได้ได้ได้ลองชิมคอลลาเจนอ่ะมันก็ช่วยช่วยทำให้ผิวเราแบบ
เหมือนบำรุงเราจากภายใน
เปล่งปลั่งอ่า เปล่งปลั่งขึ้นไปอีกฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีการบำรุงผิวของโบ
อืมของก้าวก็คล้ายๆกันครับคือเราก็ต้องทาครีมแล้วก็เอ่อเข้าคลินิกบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญเราก็จะบำรุงเราจากภายในโดยการแบบทานคอลลาเจนนะครับที่มีส่วนผสมของวิตามินด้วยทำให้เราผิวใสแล้วก็เอ่อผิวแข็งแรงนะครับแล้วก็ขาวใสเนี่ยฮะ
อืม อ่า อืม เปล่งปลั่งครับ
ใช่ตอนนี้นะครับพวกเราก็จะมีผลงานที่กำลังจะ on เร็วๆนี้นะครับชื่อเรื่องว่า
นิติแมนแฟนวิศวะครับก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจแล้วก็สองด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะมีผลงานอีกมากมายเลยนะครับที่จะให้ทุกคนได้ติดตามได้ support กันนะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆด้วยนะครับ
ครับพวกเราก็จะคอยอัปเดตทางโซเชียลมีเดียของพวกเรานะครับก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ